พี่น้อง แต้มแรกครับ บักกิโลครับรุ่นนี้ ใส่กิโลเลยครับ เบ็ดโฟมนะ เบาๆ ครับ เบาๆ ว้าว งามครับ ครับ หลังข้างหน้านี่ครับ โอ้ นั่นๆๆๆ เขา โอ้ ปอมีอาการครับพี่น้อง นั่นๆๆๆ ครับ นั่นๆ อยู่ นี่สันนิษฐานไว้ครับ สองอย่าง บ่งูกับปลาครับ โอ้ พี่น้อง บักใหญ่ครับ บักใหญ่ งามพร้อมครับ พุ้นน่ะ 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 โอ้ ใส่สวยเลยพี่น้องเอ้ย พี่นะ โอ้ พี่น้อง สูสีกันกับตัวเมื่อคืนเลยครับ ใส่งามเลยครับ ครับผม สวัสดีบรรยากาศรอบดึกครับ มาใส่อันเทิงเบ็ดคันเทิงอันเบ็ดโฟมนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงมันสวบอยู่กลางไฮ่นา ก็เลยโยนโฟมแล้วหมดแล้วล่ะครับ แต่ว่าหลังนี้มีอาการครับนี่ครับ หญ้าติงยดๆ อยู่นี่ครับ โอ้ย สิเปียกมากเลยทีนี้นะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่น้อยเด้นี่ พุ้นน่ะ ยังบ่แห้งเลย นี่แหละตัวปลา ฮะ มีแล้ว โอ้ อยู่ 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 บักกิโลไอ้ นี่นะ โม เห็นป่ะ บักกิโลเลยล่ะ กินเลิก กินเลิกอยู่
แต่ว่ามันสวบจบๆ 2-3 บาท
ในการว่าเรื่องเขาว่ากลาง
หามื้อจังสิบ่เอาไฟมาเนาะ
บ่ ว่าสิมาโยนถิ่มไว้แล้วก็กลับบ้านเลย ครับ โฟมครับ เอาบอกใช่ คุณน่ะ ไงครับพี่น้อง บักไงเลย เอา ไปปลดกันอยู่ทั้งโคกครับบัดนี้นี่ ไป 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 ได้การ ได้การ พี่น้อง แต้มแรกครับ บักกิโลครับรุ่นนี้ ใส่กิโลเลยครับ เบ็ดโฟมนะครับ ว่าสิยามมื้อเช้าเทื่อเดียว ได้ยินเสียงอดบ่อยู่ครับ เสียงมันสวบ ก็เลยลงไปเบิ่ง แม่นอีหลีครับนี่ครับ ได้การครับ ไว้เจอกันมื้อเช้าครับผม มื้อเช้าจังสิมายามนะครับ นี่ใส่ถิ่มไว้ มันดึกแล้วครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วครับ ครับ เจอกันมื้อเช้าครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง <laughs> นะครับ มายามเบ็ดนะครับ ยามเบ็ดคัน หลังนี้มีดึงยดๆ เอียงดึงเนาะครับนี่ แต่คือบ่คือปลาแท้ โอ้ ปลาครับ ใส่ป่นครับ ใส่ป่นครับ แต้มแรกตอนเช้านะครับ นี่ครับผม ใส่ป่นครับ ใส่ป่นครับ เมื่อกี้ได้มาแต้มหนึ่งครับ ในหลังต่อมาครับ โอ้ อันนี้ตายครับพี่น้อง <laughs> อีกหนึ่งแต้มครับ ติดกันเลยครับ แต่อันนี้ตายครับ โอ้ บ่ได้ยามเนาะครับ อันใส่ถิ่มไว้ว่ามื้อเช้าจังสิมายาม แต่เมื่อคืนนี่ยามเบ็ดโฟมอยู่หลังหนึ่งนะครับ มันเสียงดัง เป็นแต่ตัวใหญ่แม่นอีหลีครับ ตัวรุ่นโลครับ เมื่อคืนนี้ ยามหลังกันก็กลับเลยครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ ยามเบ็ดมาประมาณสี่ห้าหลังครับ ห้าหกหลัง อู้ หลังนี้พ้อเจ้าถิ่นครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บักใหญ่เลย ดึงบ่ออกครับ เดี๋ยวยังกลับมาแก้ไขมันครับ เอาไว้นี่ก่อน แต่หลังข้างหน้านี่ นี่เป็นยังไง โอ้ย แต่ย่านบด ผมบ่กล้าเข้าไปใกล้ครับ ไปแม่นละ <laughs> เย็นๆ เย็นๆ อยู่ นี่มันออกเอียงกันแล้วครับ บ่กล้าใกล้งูนะครับ เป็นตาย้าน หลังนี้อยู่คือเก่าครับ ครับผม เฮาก็ยามกันไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ ข้ามคลอง เสร็จละ คันเบ็ด โอ้ อันนี้โกง เบ็ดโกงเข้ามาทางในเลยครับ คือบ่ติ่งบ่หยัง โอ้ บ่อยู่ครับพี่ครับ เบ็ดอยู่เทิงพี่ครับ มาอยู่เทิงโคกได้ยังไงนะครับ โอ้ย ยังได้เกี่ยวมาทางโคก งูว่ากินนี่ดิ นะครับ เรียบร้อย หลังนี้ก็ คุณนะครับ จมเลยครับ โอ้ อยู่บ่ เดี๋ยว ขอเบิ่งก่อนครับ จักหยังกินไว้ ผมก็ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 หลังนี้อยู่ครับ ใส่งามเลยครับ ใส่สวยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พันหญ้าครับ นี่ ค่อยๆ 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 เดี๋ยวมันจะหลุดครับ เดี๋ยวมันจะหลุด ค่อยดึงหญ้าขาดครับ เบาๆ ครับ เบาๆ ว้าว งามครับ นี่ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง บักงามเลยครับ โอ้โห เข้าตาเลย เข้าโบกตาเลยพี่น้องเอ้ย เอาเข้าถุงครับ เอาเข้าถุง นี่ อย่างงามครับ อย่างงาม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย หลังนี่มีอาการครับ ว้า ใส่ป่นครับพี่น้อง ใส่ป่นครับ นี่ครับ อันนี้ใส่ป่นครับผม นะครับผม หลังข้างหน้านี่มีอาการนะ ไม่รู้ว่าปลาหรืองูครับ ยุดๆ ยุดๆ อยู่ ฮะ หลุดซ้ำ ไหว ดึงมาหลุดซ้ำ <laughs> หลังนี้หลังสุดท้ายครับนี่ โอ้ เดียดดับโลด ยานี่ จักอิหยังกิน ครับผม เราจะมายามเบ็ดโฟมนะครับ ยานี่ยามเบ็ดคันแล้วเรียบร้อยครับ ได้จักแต้ม สามสี่แต้มนี่แหละครับ ประมาณนี้ นี่ใส่โฟมไว้ 25 หลังนะครับ ใส่ไว้ 25 เมื่อคืนก็ยามปลาค่อใหญ่ไปแล้วตัวหนึ่งครับ เหลืออยู่ 24 หลัง มาลุ้นกันมันจะเป็นยังไงนะครับ น้ำเลิกครับพี่น้อง เอียงขาตัวเลย หลังนี้มีอะไรไหม หลังนี้บ่มีหยังครับ เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง ส่งดึง โอ้ ตายครับ ครับ ตาย กินเลิกพร้อม <laughs> เบ็ดปลอมนี่จะกินเลิกเนาะครับ ต้องใส่อาวุธครับ ต้องใส่อาวุธ กินเลิกครับ ปลาสวบดีเลยครับ ยามมื้อเช้านี่ สวบ โอ้ ปลาเห่าครับ ช่วงนี้ น้ำลงอีกจักหน้อยสิพอดีเลยครับ กินข้าวฮอดใส่เลยครับพี่น้องเอ้ย เลิกครับ เรียบร้อยครับ หลังนี้มีอาการไหมครับ หลังนี้ เสียเบ็ดขึ้นมาครับพี่ เสียกเบ็ดกันเลยครับ โอ้ ดึงไปไกลแล้ว จะมีอะไรไหม จะมีอะไรไหมครับ ไม่มีอะไรครับ <laughs> ครับ หลังข้างหน้านี่ครับ โอ้ นั่นๆๆๆ เขา โอ้ ปอมีอาการครับพี่น้อง นั่นๆๆๆ ครับ นั่นๆ อยู่ๆๆๆ ในสันนิษฐานไว้ครับ สองอย่าง บ่งูกับปลาครับ <laughs> โอ้ ที่สันนิษฐานไว้จังซี่นะครับ ใส่เบ็ดปลอมบ่งูกับปลา มันจะเป็นงูหรือเป็นปลาครับ ใช่ละ หญ้าหลายครับพี่น้อง หญ้าหลาย โอ้ พี่ มาพี่ โอ้ย โถ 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 อิหยังเนาะ ตกใจหมด ครับ จักอิหยังดอกลุง ทันเห็นโตอยู่ ว้า ใส่สวยครับ ใส่สวย นี่ ใส่สวยเลยครับ
เออ สวยอยู่ สวยอยู่
กินเลิก กินเลิก
2 ขีด 3 ขีดอยู่ได้เนาะ
ครับ ใส่ผู้เฒ่ามักใส่
มันจะปลด
เอาถุงเลยครับ อันตราย ทำการปลดอาวุธครับ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
ปลาอยู่ดีอยู่
ปลาเข้าปลาเลยอยู่หลาย
เออ ปลาทับปอนนี่สิได้หลายอยู่ได้ให้นี่ครับ
แม่น แต่ว่าปลาอยู่ขอบสาเนี่ยสวบดีขนาดเลย
มันก็สิเข้าสาล่ะ อาศัยอยู่ในสา
แม่นครับ
อาศัยสองตานี่ล่ะ ซื้อเขากิน <laughs> สิให้ว่าหมูเฝ้า
ว่าเห็น แต่อีหลีแหล้ว ปลาสวบบักหลายเลยน้ำสา
เบิดละบ่ละบาดนี้
หลายอยู่ครับ ใส่ไว้ 24 25 หลังนี่แหละ
เห็นแต่งูดองดองอยู่นี่ บัดนั้นโตกลับมามันคือไปวะ
มันหลุด หลุด ไปห้างเที่ยงก็หลุดเองครับ ห้างเที่ยงผมปล่อยไว้ งูก็หลุดเอง ไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง จะจีบน้ำนี่คงได้ เงียบ โอ้ เราเขียดยังอยู่คือเก่าครับ นี่ครับ เขียด เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับ ปลากระสวบดีเลยครับปลา แต่ว่าคือบ่เห็นมากินเบ็ดนะครับ โอ้ ย่างกายเบ็ด ปลาละตัว ปลาอยู่คือใส่ไปนำหมู่นี่อยู่ครับ นี่ครับ เบ็ดครับ มีอะไรไหม โอ้ย คือเป็นจังซี่เนาะ คือเป็นยุ่งๆ เนาะพี่น้อง เสร็จแล้ว เสียกเบ็ดเฮาดิ ไม่มีอะไรครับ ผมให้นี่หมดแล้วเนาะครับ ได้ปลาแต้มก็ได้ปลาสองแต้มนะครับ ปลาตายกับปลา ก็อันนั้นใส่งามๆ อยู่ตัวหนึ่ง อีกเลยให้นี่ครับ เลยให้นี่ต่อครับ โอ้ ขึ้นเลือกจะให้นี่เลย มีอะไรไหม เนี่ย ไม่มีอะไรครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ย หลังนี้นะ เขียดยังอยู่คือเก่าครับ หลังนี้ครับ เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ เขียด ทางไฮ่นี่บ่กินได้บ่ ไฮ่นี่ <laughs> โฟมนี่ ห้อยก็ยังมีแนวดึงไปครับนะครับ โยๆ เข้าไปหาหญ้าจังซี่ครับ ทางใดเนาะไปนี่ โอ้ย ยาวมาทางพี้ครับ เนาะ ประมาณทางนี้ครับ เดี๋ยวครับ นี่เป็นอีหยัง ดึงมาไกลแท้ เวลาเชือกเบ็ด โอ้ นี่ครับ เชือกเบ็ด เห็นเชือกเบ็ดแล้ว โอ้ พี่น้อง บักใหญ่ครับ บักใหญ่ งามพร้อมครับ พ่นน่ะ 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 โอ้ ใส่สวยเลยพี่น้องเอ้ย พี่นะ โอ้ พี่น้อง สูสีกันกับตัวเมื่อคืนเลยครับ ใส่งามเลยครับ โอ้ พันคักครับ พันคักพันเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่มันกินเลิกอยู่นะครับ บ่ นี่ครับ บ่ค่อยเป็นห่วงมาเลยครับ ส่วนไรจะเสียบคาหลังเขียด มันจะกลืนนะครับ กลืนไปเกาะอยู่ไส้มันนะครับ เกาะอยู่เหงือกข้างในมันครับ แต่ว่าถ้าเกาะปากนี้ บ่ค่อยกลืนนะครับ ส่วนหน่อยครับที่กลืน นี่นะครับผม พันคักพันเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย พันเนี่ย เอา เดี๋ยวเข้าถุงครับ ใส่งามครับ ใส่งาม นะครับ เรียบร้อยครับผม เข้าถุงเรียบร้อยครับ หลังนี้จะเป็นยังไงครับ เหลือเบ็ดอยู่ น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะครับ เหลืออยู่หลังนี้แล้วก็หลังพุ่นประมาณ รวมหลังนี้ประมาณเหลืออยู่สามหลังครับพี่น้อง มีอะไรไหม มีอะไรไหม โอ้ เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับ ใช่ครับ คือบ่น้อพี่น้องเอ้ย ดึงไปใส่แล้วนี่ ไปทางใด ดึงมานี่แหละ ก็ดึงมาจั่งซี้ มีหยังบ่ น่าจะไม่มีอะไรครับ บ่มีหยังครับ <laughs> มันละครับ <laughs> หลังสุดท้ายครับ จะเป็นยังไง เพราะว่าพวกเบ็ดเนี่ยครับ เบ็ดมันมีอาการนะครับ โฟมมันลอย ลอยอยู่เทิงง่าไม้หน่อยๆ นะครับ โอ้ย เห็นตัวแล้วครับ ใส่จิ๋วครับ ใส่ป่น โอ้โถ โถ โถ ป่นบ่ล่ะ คือดึงแฮงแท้ โอ้ นี่ครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย <laughs> ใส่ป่นครับพี่น้อง <laughs> ครับ หลังสุดท้ายเนาะครับ หรือว่ามีแต้มครับ มีแต้มหลังสุดท้าย เอาเบิ่งดู นี่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้โถ โถ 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 คือห่าวแท้ คือห่าวแท้ กินเลิกอีกแล้วครับ <laughs> เอากะสิตัดเชือกคือเก่าเนาะครับ กินเลิกครับ ใส่ป่นครับ ใส่ป่น ครับผม มื้อนี้ก็เทิงเบ็ดโฟม เทิงเบ็ดไอ้คันนะครับ ได้หมานนะครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปบ้านนะครับ โคยังสิเทเบิ่งนะครับ เบิ่งกันจะๆ ว่ามันสิมีจักแต้ม มีตัวใหญ่จักตัวนะครับ รวมกับตัวใหญ่เมื่อคืนนำนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ เป็นกำลังใจให้ครูเนาะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาทักทายถามข่าวกันครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ให้กำลังใจครู มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ครูก็จะขอตัวกลับบ้านเนาะ ยังไปลุ้นปลากันอยู่บ้านครับผม นะครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ
ตายอยู่บ่
ได้ บ่ตาย บ่ตาย
แล้วเราไปขาย
โอ้โห
เนี่ย ปลาค่อใหญ่
ขายทีเดียวเลย
นี่
โอ้โห
ได้อีกแต้มนะ หนึ่ง
เอาตัวใหญ่ในถังมาเนี่ย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต้ม แปดแต้มมันตัวนี้ นี่ เก้ากับตัวเมื่อคืนนี่
เอาตัวใหญ่ออกมาเนี่ย
นี่ ได้เมื่อคืนหัวเลื่อนมาแล้วครับ <laughs> ค้างไว้
นี่แหละมันคาเบ็ดตัวนี้ นี่ครับ นั้นไปบ่ได้
เด็กการครับ
โอ้ มันต้องได้กิน
เรียบร้อยครับ อู้ บักใหญ่ๆ นี่ซ้ำกันเลยครับ สวยๆ ครับพี่น้อง งามเลยครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ สวยๆ นี่ครับ งามๆ นะครับ <laughs> มานะครับ มื้อนี้มันออกแล้ว เดือดตามๆ ออกแล้วครับ นี่